สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับนิลี่คีเช่นเคยวันนี้เราก็มาต่อด้วย Walking Dead Part 2 กันเลยนะคะ ถีบเลย โอ้โห ไอเดียดีมาก มิโชนยิงไปที่ถังน้ำมันบนเรือ โอ้โห เรียบร้อยโดดดิ มา นี่ลูกถีบนี่พี่นับถือเลยมิโชน เฮ้ย ข้างหลัง พีทบอกไม่ให้ฆ่าใครนะ มิโชนจัดเรียบ นี่ยังไง เอาเฮ้ย ไม่โดดละ นั่นไงระเบิดเลย กลับมา ดาบก็ดาบสิ มา นี่ โดนเป็นไงอ่ะ เจมถีบเลย หุยมันกำลังต่อยพีท หลบขวานสิ พีท โดน คุณโอเคนะ คนพวกนี้
Those people.
ไม่ต้องพูดเลย ถ้าเราไม่ฆ่าเขา เขาก็ฆ่าเรา เร็ว ว่ายไปที่เรือกันเลย เร็วๆสิ กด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  เรือข้างบนก็ระเบิดอะไรเนี่ย ลอยเกลื่อนเลยอะ ถึงแล้วขึ้นเรือไปเลย เอ้า พีทไปไหนอะ ไม่ได้มาด้วยเหรอ อย่าบอกนะ โอ้โห อยู่นู่นกำลังว่ายช้าจริงๆเลยพีท โหย นี่ต้องมานั่งติดเครื่องอีกเหรอเนี่ย เอ้า เฮ้ย ใครมา ปล่อยมือ ยืนขึ้น สาวคนนี้หน้าสวย ชื่อแคร์หรืออะไรเนี่ยแหละคนเนี้ย พวกแกขโมยของ แล้วนี่ยังเรืออีกเหรอ เราเอาหมดนั่นแหละ ดูข้างหลังสิ คิดว่าฉันจะหลงกลพวกแกเหรอ เป็นยังไงล่ะ บอกแล้วว่าให้ดูข้างหลังไม่เชื่อ มิโชนไปกันเถอะ โห เรือวิ่งเร็วมาก รีบเลย ตามพวกมันไป แต่เรือเร็วมาก โอ้ย ปืนใครจะยิงหลบมิโชน บุดหวิด โอ้โห ตกลงเรารอดใช่ไหม เรียบร้อย เสร็จเกือบแน่เมื่อกี้ เราพ้นนะคะ โอ้โห ใช้เวลาโหลดแป๊บหนึ่งอะเป็นอย่างนี้ทุกที เรียบร้อย พ้นนะคะ รอด มันไม่น่า เป็นแบบนี้เลยอะ
Didn't have to happen this way.
คุณต้องเรียน รู้บ้างนะ
Gotta learn to keep your machete on your back
ไม่จำเป็นต้องพูดด้วยดาบเสมอ ไปอะ
instead of hack your way out.
ดีกว่าการสับให้เละ
That doesn't always work.
มัน ไม่สำเร็จเสมอ
All I'm saying is next time, let me do what I do first.
ไปนะ คีไม่พูดนะให้ เกียรติทะเลาะกับพีทไม่ให้
And if that doesn't work, your machete can do it.
ใช้ดาบ ทุกอย่างที่ผมพูดต้องฟังผมพูดก่อน ถ้าการพูดไม่ได้ผลแล้วค่อยใช้ดาบของคุณ
We can hide out at my house until it's clear.
ถึงแล้ว ที่ไหนเนี่ย
My dad can help you. It's not far. We'll get there before morning.
ไปบ้านฉันเถอะ โอเค ต้องไปบ้านของแซมนะคะ
House sounds pretty good.
You could stay there as long as you need.
ถึงแล้วเราถึงไหนเนี่ย โอ้โห มีการ หันไปดูด้วย โดนเราจัดเต็มๆนะคะ วิ่งสิมิโชนจะรอให้มันมาก่อนหรือไง โหยพวกมันส่งสัญญาณเลือดเอาเจออะไรนั่นไง ซอมบี้เพียบเลยทั้งป่าค่ะ เสร็จแล้วงานนี้ นี่คือหนีเสือป่าจระเข้ใช่ไหม มิโชน โอ้โห พวกมันยิงพลุขอความช่วยเหลือนะคะ เอาเสร็จเลยตอนนี้ มิโชนเราพร้อม เอาเฮ้ยใครยิง เสร็จแน่ๆเลยต้องพวกที่ตามมาแน่ๆเลยนะคะ ลบ แซม ใครยิงวะ พวกมันยิงเรา หาที่หลบเร็ว คานสิคานหลบเลย เร็วๆเลย มิโชนเร็วๆเราต้องใช้จอยคานเองนะคะเนี่ย สุดๆเลยอ่ะ โอ้ย เราอยู่ระหว่างโนมา หวังว่าพวก
Distance between us and Norma.
ซอมบี้ดึงดูดพวก นั้นได้ไม่ใช่
Hope the walkers go for them instead.
เรา เอามาอีกตวงแล้ว โอ้โห พวกมันโดนยิงแสดงว่ารันโดยิงแน่ๆเลยนะคะ ในป่า คงจะหลอกล่อพวกนั้นได้
We can lose them in the woods.
แล้วจะทำยังไง ใช่ พวกเราผ่านวอลเกอร์ไปยังไงล่ะ
Yeah, it's not like we're just gonna walk through those things.
นั่นสิเยอะมาก ถ้าวิ่งก็โดนยิงหัวนะ เอาละ ภาพจูงซอมบี้ก็มานะคะ อย่างที่เคยทำ ดูนะ นั่นไง นางจะทำยังไงคะ งานนี้ ต้องมีเอาซอมบี้มา ไอ้นั่นนะ นี่ ไม่ตัดหัวนะงานนี้แต่เสียบนะ ตัดแขน จับให้แน่นสิ โอ้โห ตัดไม่ขาดนะ ต้องดึงแขนออกด้วย เร็วๆเลย โอ้โห บ้าเหรอ มิชน มาแล้ว เอาอีกตวง จัดเลย นี่ไง ตัดแขน โอ้โห มัดที่คอ คือไม่เหมือนเรื่องซอมบี้อื่นๆนะคะ ที่เอาเลือดทาตัวแล้วก็เดินเฉย โอ้โห มาเป็นฝูงฮะ งานนี้ คือมันคงได้กลิ่นซอมบี้ด้วยกันนะ แต่ซอมบี้พวกนี้มองไม่เห็นนะ เฮ้ย ไปไกลๆเลย อย่ามาใกล้ไป โหย น่ากลัว
Now we walk.
ตอนนี้เราเดินได้แล้ว อยู่ข้างๆฉัน
Stay close.
อย่าดุกดิกล่ะ
Stay quiet. As long as we don't bump into any of them,
ถ้าเรา ไม่เดินชนมันคง ผ่านไปได้
we'll be fine.
จะรอดไหมเนี่ย ดูสิ ต้องผ่านวงไปนะ เฮ้ย เดินไปดิ คือเราต้องใช้จอยเดินเองนะฮะ เขาไม่เดินนะ พวกกลุ่มนี้ เกิดอะไรขึ้น เดิน ไม่ชน เดิน เร็วๆเลย เอามาแล้วขวา เอาโดนยิง โอ้โห เกือบแน่ อ้าว อย่าบอกนะ มิโชนหลอนเนี่ย มาหลอนอะไรตอนนี้ กลางป่าเนี่ยนะ มิโชน เป็นอะไร จะบอกว่าหลอนก็คงไม่ใช่อ่ะ มิโชนนี่หลอนตลอด อุ้ย ตายเลยงานนี้ จะบอกว่าไงดี ไม่มีอะไรหรอก ไปต่อเหอะ ตรงไปเรื่อยๆ โอ้โห ซอมบี้ตัวเมื่อกี้
Michonne, slow down.
มิโชนช้าๆสิ เฮ้ย ทำไงดี ให้มันได้กลิ่นว่าเป็นเรานะ ไอ้บ้าเอ้ย หลบไปที่อื่นเลย คือทำไมต้องให้เราเดินด้วยอ่ะ เดินเองกันไม่ได้เหรอ คือต้องกดจอยเดินนะคะ คือคีว่ามันลำบากกว่า part ที่แล้วหน่อยนึง โอเค โอ้โห รันโดยิงทีละตัวเลยนะคะ เราต้องไปนะ ใจเย็น นั่น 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 อะไรอีกแล้วน่ะ โอ้โห เยอะมากเลยอ่ะ แต่มันไม่สนใจเรา นะ
I can't believe that worked.
ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเห็นผล
Just be glad it did.
ยังดีที่ผ่านมาได้ นั่นนะสิ อ้าว มาแล้ว รันโดถึงแล้วนะคะ แล้วทำไงอะตอนนี้ ยิงให้เรียบ โอ้โห มันยิง
Move!
เราวิ่งเข้าไปป่าเลยเร็ว โหย เสร็จเลยนะคะ เราหนีสิงานนี้จะอยู่ทำไมล่ะ รันโดตามซะขนาดนี้ วิ่งเข้าป่าแล้วนะตอนนี้ เฮ้ยเหนื่อย ให้ตายเหอะ
The crew's gonna have to wait. We'll circle back when things cool off.
หวัง ว่าพวกลูกเรือ คงจะรอเรานะ
Better not take long.
เราค่อยกลับไปถ้ามันเงียบแล้ว หมายถึงพวก
Don't like the thought
ลูกเรือที่เรือเสียนะคะ หวังว่าคงไม่นานเกินไปนะ
There's a shortcut to my house.
ผมไม่ชอบให้โอ๊กอยู่นอกสายตาเลยอ่ะ
You're not gonna like it.
มันมีทางลัดไปที่บ้านฉันด้วย ถึงมันจะไม่ค่อยปลอดภัยก็เถอะ โหเนี่ยนะทางลัด จะไปยังไงเหล็กมันกั้นอยู่อะ โอ้โห คือเราต้องปีนข้ามว่างั้นเหรอหรือว่ายังไง
It's not as bad as it looks.
มันไม่แย่อย่างที่เห็นหรอกนะ
This'll work.
ฉันรู้ทาง มันเห็นผล โอเค
Sure this thing's safe?
แน่ใจเหรอว่าไม่ อันตราย
Safer than taking the long way home.
มันยังดีกว่าทางอ้อมเขาไปก็แล้วกัน โอเค ปีนก็ปีนอ่ะคือต้องรีบแล้วแหละ
If we survive this,
ถ้าเรา รอดชีวิตจากตรงนี้
I won't complain about going up the rigging.
ผมจะไม่บ่นเลยนะ เรื่องไปทางนี้
Greg and I climbed it one by one.
แกร็กกับฉันเคยปีนตามกันขึ้นไป เสียงปืนพวกนั้นตามมา แล้วนะคะ
But I don't think we have time for that.
เราไม่มีเวลาแล้ว
Follow my lead.
ไปเถอะตามมา โอเคนะ รีบไปเลย อุ๊ย มิโชนตูดเธอหนักเกินไปหรือ เปล่า
Some fucking shortcut.
มันเป็นทางลัดที่ยอดเลยอะ ไปเถอะพีท ทางอื่นมันก็นานเกินไปป่ะ กว่าจะถึง คือมันต้องมีคนหนึ่งอะล่วงลงมานะ เชื่อสิ อะไรสักอย่างเนี่ย โอเค รีบปีนเลย มิโชน อะไรจะลำบากขนาดนี้ โอ้ เอา ต้องมานั่งเลือกด้วย ไปไหนแล้วนี่ ขวาแล้วกันเนาะ เฮ้อ โอเค ขึ้นเลย มิโชน เร็วๆ เอา โอ้โห แสดงว่าขวาไม่ดี โดดซ้าย ต้องอย่างนี้สิ เฮ้อ ทำไมต้องมามีของแบบนี้ด้วยเนี่ย เร็วขึ้น รีบๆเลย หวังว่าคงตามไม่ทันนะพวกนั้น โอเค เราต้องรีบแล้วนะฮะ อุ้ย เอาไม่ชนจะล่วง โดดจับสิ อะไรก็ได้จับให้หมด โอ้โห เหล็กอย่าพัง อย่าพังนะเหล็ก อย่า
Holy shit!
คุณโอเคไหม
Hold on!
จับแน่นๆนะ
No, I'm not okay.
ฉันไม่โอเคเลยแหละ
Get off this thing!
โอเค เราต้องไปแล้ว เอาเสร็จละสิ พวกนั้นมา รานโด พวกมันอยู่นี่ ทางนี้ ไอ้บ้าเอ้ย ไปขวาปีนเลย ปีนเร็วๆมิชน เร็วดิ ไปไหนดี เอาขวา รีบเลย โอ้ย รานโดอย่าเพิ่งมานะ ให้ปีนถึงก่อนได้ไหมอ่ะ อึ๊บ อย่าล่วงนะงานนี้ ทำไมมันลำบากลำบนขนาดนี้ดูดิ แล้วต้องเลือกใช่ไหมเนี่ย ไปไหนดี ขอขวาแล้วกัน โอเคมิชน อย่าล่วงอีกนะ ขวาที่แล้วนี่พลาดไปละ โอเค ใกล้จะถึงแล้ว มันสูงมากเลยเนี่ย อุ้ย เสียวมากเลยอะ โอ้โห โดดดิมิชน นั่นลานโดมาจนได้ เฮ้ย อย่ายิง ดีนะที่กระสุนหมด เสร็จเลย เดี๋ยวจะช้า ไอ้บ้าลานโด ยิงแบบรัวๆเลยอะ โอ้โห ทำไงเดียรีบเลย มิชน เร็วๆ ใกล้ถึงแล้วมิชน โอเค รีบเลย กดสิ คือต้องเป็นเราตลอดนะที่ทำ ใกล้เสร็จแล้ว อุ๊ย แซมโดนยิงอ่ะ มันยิงแซมตายแล้วทำไงดีเนี่ย โอ้โห เหล็กก็จะพัง เอ้ย เอ้ย นั่นไงเหล็กพังแล้วด้วย ทำไงดีละทันนี้ ช่วยด้วย ทำไง โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ปืนก็ใช้ไม่ได้ผล ทำยังไงดีเนี่ย หลบสิวะ แซมกระโดด โอเคนะ เดี๋ยวคีขอจบ part นี้ติดตาม part หน้านะคะ ยังไงก็รอติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ